นโมตสัสสะพคทวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม,มพุทธายะภาพุทธาไตารัตนยานมามีโลภะสีสาหาัสะสุทันมาพุทโทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาาขีทานังวัดังคันทังสีวะลีจะมหาเถระ วันทามิภูรโตอาหังวันทามิทาดุโยอาหังวันทามิสัพโสมพุทธธรรมสังฆาปูเชมิีมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูเชยามะอมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูเชยามะอมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูเชยามะ อาลาหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธังพระกวนตังอภิวาเทมิสวาขาโตภพระกวาตาธมุธธรรมังนัมสาเมตสุปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโฆสังฆนมัมามีมะยันพันเตมิสุวิสุงรักขันญาตายาติจลเนนาะสาหาปัญจาชิรานิยาจามา ทุติยมปีมะยังพันเตวิสุขวิสุขราคณาทายาติสระนีเนศหาปัญจศิลานียจามาตาติยมปีมะยังพันเตวิสุขวิสุขราคณาทายาติสระนีเนศหปัญจศิลานียาจามาพุทธังสระังคาชามีธรรมังสระังคาชามี สังค in ังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธรรมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตาเติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตาเติยมปิธรรมังสวณังคาชามิ ตาเทีย่ปีสังขังสรงขังคาชาเมิปานาทิปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิอาทนาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิ สุราเมร,ยระยักษชชะปมมาทัานาเวรมะเนศขาปัฏฐานสัมมาทิยามิตริฏิสโสปะกวาอารังสมัสมมาสัมปุโต สังโฆจุปาติปันโนภระเขวัโตสาวกสังโฆเทียบปาติปันโนภระเขวัโตสาวกสังโฆสามีจิปาติปันโนภระเขวัโตสาวกสังโฆยาจิกังกตาิปุริสยุขานิอัตถาปุริสบุคคลา ພภะคะวโຕสาวกสังอาเนยโย กราติโครัมปนาระวะกรมาคังม,ทาทาามธาทะยาขังขันเตสุทันตวิทีนาชิตาวามเนมตุกันเตเชสาบ่าวตุเตชิาตาตตยมาาัมังฆาเนมนาราิกิงกาชวาราอติมาตาปูตังทาวิจากรรมเสนีวสุธาหัง ินาชิตาลาโมนิโตตันเตเจสาโพว่ตุเตชิยมังฆลาเนโอคิตจะฆกรรมที่หาทั้สุธารุณตังทาวันติโยชนะปะทถังคุริมาระวันตังเอเจพิสังคาตัมโนจิตาวามุนิโท ข้าพิมียาจิณจาณทุตเจ้าชนะเชียกายยามาัจเฉสันเตในสอมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาเะว่ตุเตชิมยมังคารานีสัจจังวิหายามติสัจจะกวาทะเกตุวาทาพิโรเปตมะนาอาติอันทักูตัง

ตาหัตถ์ามงวิสูจิมิที่ปกาวิชานยางญานาชัดเนวิจิะชิตวามุนิงตกตันแต่ชาวะว่ตุเตชิยังมังฆารเนเอตามิพูธะชิยังมังคัตะอาตคาถาโยวาจโนที่ที่เนสละเตมต ววานิโมขังส <normal> ุกังอาจิคมัยยะเนโรสปันโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสาพปานินะปูเรตวาปารมีสาพาปโตสังโฆทิมุตตะมังเอเตนนสาจวเชนะโหตุเตชิยมังคาลัง

ป่าท่าขีนังป่าท่าขีนังกำมังป่าท่าขินังป่าท่าขินังเมืนู่นกำมังป่านีทีเตป่าท่าขินาป่าท่าขินางนี่กตวานันรพันตัดเตป่าท่าขินังเขวตุสตาพมังคารังราคาตุสตา มังคาราราคาตุ function, พาพเทวตาสาสังฆานุภาเวนะสัทาโสทียพวันตุเตนาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุญยะทรงอากาศพุทธังแควค้าทามังแควค้าสังงังแควค้าสัตุูภัยพาวินาาสันตินาการโรคปุสันโทจิโรมเช โมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสโปพุทโธจัตเวเนเตทาการโรศีสักกายมุนีโคตโมยกันเนยการโออริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานัมมามิหังพุทธบูชามหาเตเชาวันโตธรรมมบูชามหาปโยสังคาบูชามหาโพคาว วานามิหังปัญจามาเรชินโนนาโทปโตสัมโพธิมุตตังจตุสัจ,จังปากาเสติธรรมจักกรรปวัตยิปเอเตและศาสจวเชนะโหตุงเมชิยัมังลังพุทธังธรรมังสังขังจาติกันตังมรณการปานาติกันสารพัดจันกัน,กนพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัม,มุขา สัพพาาะรติเตสัมมามุคายารนังอรหังทุสลาธรรมาสมุโทโธทุสนโสนโมพุทธายาปุตตะโมระเพพุตตันธนกาโมระเพธ,เพธเพนังอาจิกายเยกายะ เทวานางเปียตังสิตวาปิติปิโสภคะวายมาราชาโนทาเวสุวรโนมรณังสุขังอรหังสุขตนลโมพุทธายะ เชย,ยาสจสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนะนาจตุสัจจาสพังและสังเยปิวินสุรราชพาตันหังหตาราทโยพุทธาอัจวีสตินายกาสัมเพบรีตาไมหังมัตเเกเตมิชราสีเสบบิตโตไมหังพุทโธมมทธรรมโมทวโรเจเนสังโคบรีตโตไมหังอุเรสัพภาคุณาการโถ ทาทะเมยมอนุรุทโสรีปุตโตจโตัทิีเนโกธัญโยปิฏภาปัชมินโมคารานโนจวังมะเกตทัทิเนสวเนมัยหังอาสุมานัทราหุโลกาสโปจามหานามโมอุภาสุุวามสโสดเกต เกสันเตปิติภาขันสมิงสุริโยปพังกะโรนิสินโนจิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทรโรไมเหสีจิตวาตโกโสมัยหังวัฒนิจังปิตาสิากุนาตโนอุณนงคุริมาโรจาวปาลินาเทศวรีเทราปัญจยเมชาตานราเตติรกรรมามัเเสาชีติมาหาเทร ชินสาวกาเอเตชีติมหาเทราชิตวตวันโตชินนรสาชรันตาจีและเตเชนันอังขมังเคสิชันจิตารัตันนางปุระโตอาสิตาคิเนเมตสุตกังทาชักขังปัญโตอาชิวาเมีภูริมารกาคันทาโมโหราปริตันจะอาตานาเทสุตักกังอากาเสชัตธนางอาสิเสสาปากรสันจิตา ชิน,นานาณวรสัญยตาชัตตาปาการรังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหินและชัตุปัตวาอาเจสาวิณญาณเงยียนตัวนาตาชินาเตศสาวาสัชโตเมเตสิกิตเจณัชฐานสังพุทธปัญเชลชินาปัญเชลังมันฉินหิวิหัรตังไมหิตเรศธาประเดตุมังสัพเพเตมหาปุชชสภา อิเจวะัตโตสุขุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปโตธรรมานุภาเวนะชิตายสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเฉวตินาอ่านะอุนาหมาหมะอูหมานะอ่านะอ่านาอูหมาอูหมะอะอะ อิติมามมีมามูลภูนมามีมามังม,ม,ม,มันยันมมะพทะยัสาลุภาวโตยาขาเนวขาเชนทิพิสนังยัมพีเจวานุชตโตราติณทิวังมะตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปะปังกิจินะปาสสติเอวามาทิคุณูเปตังบริสตังตัง,ตงพนามะเห การณียมาทกุศลเลนยัตนตงงังสมมันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสูชูจะสูวชกจะสมุทวนติ มายสันตุสโกจะสุภโรจะอาภิกจโตจะสารลหุโตุตติสันติทิโยจะนิปโกจะอาปัขาโพกุเรสวาณุคิโทนะจารพุทธังสมาจเร สุสุขิตาตาเยเกจิปัญผูตาทิทสาวาทาวาราวานนาวเสสาจีขาวายมาหันตาวาชิยารสกาอนุกัถุราคินทาวายจารินทาเยเจ,จทุเรวสาเดียววิทุเรผูตาวาสำเพ सा पे सता अवा तु शोकिता तान परोपराकोपे घनाति मान्ये कातचिना किञ्चनापतिकसान्यानायमान्या शतो अपभूते सुमान साम्भवय अपरि मान मे तञ्जसा प्रोक समे मान अपरिमान ปะเสยยังอุนเรติเติผูทำเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทาลุภาเวนะทำมาแม่ตังจิตตังมามาทามาทามาลุภาเวนะสังฆเแม่ตังจิตตังมามาสังฆาสังฆาลุภาเวนะกายกรรมมังวจีกรรมมังมัโจกรรมมังสันจิตจกรรมมังอาสังจิตจกรรมมังขัมมันตุเมอโหสิกรรมมังภาวัตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยรว้เกิดทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุพทธพระธรรมพระสงฆ์มารยาบิยาผู้มีพระคุณสัพพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกพบกชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งพวงขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมในเวททั้งหลายได้โปรดดับดูและยกโทษให้เป็นโหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครใครทำแก่ข้าพระเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพระเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกทุกท่านหนึ่งสิมยกถวายพระพุดธเจ้าเป็นอผ่นทาน ขอจงดนใจให้เขาเราแนกับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้า,ข,า,า,จาขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างปริศลาจากสัญญาทั้งปวงหากมีผูใ้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจาะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีโสิกรรมให้ขอทอนความอาฆาตความเพียบาทและคำสั่แช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าควนจากคำสั่แช่งของกลุนชนของเจ้ากรรมนายเวททั้งหมดทั้งสิน้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณิผู้มีประกาศคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายจิตใจมีความเจริญในทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ใหญ่ได้ใกล้ความเจ็บไข้ยอยได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไปปารานาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจง,รจ,จงพันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิขขาประธานิสมาธิยมิอีมานิปัญจสิขขาประธานิสัมาธิยมิอีมานิปัญจสิขขาประธานิสัมาธิยมิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทียรึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเทียรึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งแทรงของข้าพเจ้าอาหารสุขิโตโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารทุกโขโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหารอเวโรโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวทอาหารอภยาปโชโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อหังอดิโคโหมีขอให้ข้าพเจ้าจงป่าสจากอุปษรรค์สุขีอาตานังบริหารรามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนันเชิญอิมีนาบุญญักรเมนาด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและส่วนบนภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างจัดสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพระเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระคุญเจ้าพระรหันสาวกพริยมคนแลพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนคำชูคุณบิดามารดาครัวจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารจักรพัตว์สัมวิญมยทั้งหมดสรรพเจ้ากำไลเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ระสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปภูณสีมีนรกเปรตและสุลตายสัตว์เวลาชาและในหมื่นโลกกัทถามีแสนจักรวาลมีพทตุมิเตวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากำไเวงของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบ็ดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิไดตีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอุโมทนาในกระแสแห่งบุนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญม,มหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพระรปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ,จ้ามีสติรู้รงมีปัญญารูคิดมีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมม่องวัยพบความสุขความเจริญในทางโลกทางธรรมพบความสุขความเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักทนจบประสาทและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาทุโมทนาสาทุโมทนาสาทุ